อากาศก็ร้อนนะครับวันนี้อุตรดิตถ์ ฝนตกเมื่อเช้าตอนตี 5ถึง6 โมง 7 โมงนะโอ้โหตกอย่างละ ฟ้าถล่มดินทลายแต่ตอนนี้มีร่องรอยของฝนเลยว่ะ มันก็มีพื้นนิดๆหน่อยๆวันนี้มากินข้าวหิวชิบหาย แวะร้านซามเซียนนะครับ เดี๋ยวผมกินอะไรดีวะ เอาข้าวไก่ทอดใส่เห็ดทอดด้วย นั่งอยู่ข้างในโอ้คนเพียบเลยเว้ย ข้าว เยอะแยะเลยนะฮะผมก็สั่งข้าวไก่ทอดโบะ เห็ดทอดไป มาแล้วมา
สแกน
มีน้ำซุปถ้วยเบลเลอร์เลยอ่ะ
กระโปรงด้วย ไปดูกระโปรง
ไก่ทอด ด้วยเห็ด นะ นี่เห็ดทอด ราดน้ำแดงมาด้วยนะครับ อร่อย ร้อน อันนี้เป็นไก่ทอดนะครับ ลองไก่ทอดบ้าง หวานนำ หวานนำครับ ร้อน ก็เกลี้ยงไปนะครับท่านผู้ชมนะมากินกันได้กับร้าน ซามเซียนครับ เอาพบกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับบายครับ